ต่อมาก็คือราคาประเมินธนาคาร ราคาประเมินธนาคารอันเนี้ยค่ะ เราถ้าเป็นมือใหม่อ่ะอาจจะยังไม่รู้ ไม่เป็นไรแต่ว่าคือราคาประเมินธนาคารอ่ะ มันจะเป็นในส่วนของเรื่องที่ คือราคาประเมินอ่ะมันจะไม่เหมือนราคาตลาดนะทุกคนราคาประเมินเนี้ยมันจะเป็นราคาที่ อาจจะ สูงกว่าราคาตลาดก็ได้ หรือต่ำกว่าราคาตลาดก็ได้เพราะฉะนั้นน่ะเวลาเราจะขายหรือเราไปรับบ้านมือสองมาค่ะสิ่งแรกอะถ้าเราไม่รู้ราคาที่แน่ชัดตรงนั้นอะ เราก็แนะนำให้ทางเจ้าของอะจ้างประเมินเข้าไปเช็คราคาประเมิน ก็ได้เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าโอเคสโคปราคาประเมินอะมันอยู่ประมาณนี้นะ พี่ควรตั้งราคาประมาณนี้นะไม่ควรเกินราคาประเมินประมาณนี้ค่ะเพราะว่าบางทีราคาตลาดอะเราก็เอามาใช้กับราคาประเมินไม่ได้ประมาณนี้นะคะ ต่อมาราคากรมที่ดินราคาที่กรมที่ดินก็จะเป็นราคาที่ปัจจุบันเอามาใช้ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันจะเป็นราคาที่ ตั้งแต่ เป็นที่ดินอะ เนาะแต่ว่าเขาเอามาใช้ในเรื่องของเวลามีเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆที่กรมที่ดินเฉยๆแล้วก็เอามาเป็นข้อมูลที่เอามาให้มันสอดคล้องกันนะคะประมาณนี้ ถ้าเกิดสิเคยเจอที่เขาจะซื้อที่ดินเนาะแต่ว่า เขาไม่ซื้อตามราคาตลาดแล้วก็ไม่ซื้อตามราคาประเมินด้วยแต่จะซื้อในราคาประเมินของกรมที่ดิน ซึ่งฮัลโหล ราคาประเมินของกรมที่ดินนั้นอาจจะเป็นปี2535หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นราคาที่ดินเปล่ายังไม่รวมสิ่งปลูกสร้าง เพราะฉะนั้นเจ้าของเขาก็ทำใจขายไม่ได้หรอกจะขายในราคาที่มัน ย้อนไป20-30 ปีได้ยังไงอันนี้คืออย่าง ราคาดินนะเวลาเราเจอลูกค้าที่แบบพี่จะซื้อที่แบบราคามันเท่านี้อะค่ะพี่เช็คมาแล้วกับกรมที่ดินว่าตารางเมตรเท่านี้ตารางวาละเท่านี้อะไรเงี้ยคืออย่าตกใจนะคะทุกคนมันเป็นราคาที่มาใช้งานจริงไม่ได้เนาะ อันนี้ทุกคนตามทันอยู่ใช่ไหมคะ โอเคต่อไปมาตรการต่างๆของรัฐซึ่งอันนี้ก็ไม่ยากเพราะว่า เดี๋ยวนี้โซเชียลไวนะคะเขาก็จะคอยอัปเดตข่าวสารต่างๆมันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนแหละที่ต้องแบบ ต้องเป็นวงในเท่านั้นที่รู้อะไรเงี้ยคือเดี๋ยวนี้คือแบบ แต่ละองค์กรนะคะเขาก็จะมีเพจของเขาเขาก็จะมีการทำโฆษณาของเขาอะค่ะเนี่ยเราก็จะรู้ได้ง่ายนะคะไปกดติดตามกรมที่ดินไปกดติดตามเดี๋ยวนี้เขาก็มีเพจนะคะทุกคนเพจกรมที่ดินนะคะทำสวยด้วยก็ไปติดตามเราจะได้รู้ข่าวสารบ้านเมืองนะคะหรือเพจต่างๆของธนาคารนะคะเพราะว่าเวลาเขามีมาตรการภาครัฐต่างๆออกมาค่ะ ส่วนเนี้ย วงในเขาจะรู้ก่อนอยู่แล้วเนาะแล้วเขาก็จะ launch ออกมานะคะ เราก็ไปเสพตรงนั้นมาแจ้งกับลูกค้าของเราได้เนาะ
ยังไม่จบนะ เรียนต่อ EP ต่อไปได้เลย ไปกันต่อ